SHIBA INU เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีข่าวข่าวที่น่าสนใจนะ เกี่ยวกับเรื่องของวาฬด้วย แล้วก็เรื่องของโปรเจกต์ของชิบะ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ก็มาสู่ในเรื่องของเหรียญมีมนะ ทั้ง PEPE แล้วก็ชิบะนะครับ แล้วก็เหรียญตัวอื่นๆด้วยนะ ฉะนั้นวันนี้นะครับก็ผมออกมานอกสถานที่นะ ก็เลยไม่มี black screen สีเขียวนะครับ เราก็จะไล่กันไปทีละข่าวด้วยกันละกัน เอาเรื่องของวาฬก่อนนะครับ เนื่องจากตอนนี้วาฬมีการช้อนชิบะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งการช้อนเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วเมื่อตลาดเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าถ้าเมื่อไหร่ตลาดเนี่ยเกิดการไอตลาดคริปโตเริ่มเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ราคา Bitcoin ก็ย่อลงนะครับ ก็อาจจะทำให้โมเมนตัมชิบะเนี่ยไม่เสถียรละกัน แต่เมื่อไหร่ที่ Bitcoin มีราคาแข็งนะครับ แล้ววาฬพอที่จะซื้อกลับขึ้นไปได้นะครับ เราก็ยังคงรักษาสภาพไว้ได้ ราคาของชิบะก็ยังมีโมเมนตัมที่ดี และมีสิทธิ์ที่จะทะลุถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ เอาแหละนะครับ จากข้อมูล Into the Block นะครับ เขาบอกว่าโทเค็นชิบะมีมูลค่าธุรกรรมเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างมากเลยประมาณแสนดอลลาร์ขึ้นไป ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันพฤหัสบดี ธุรกรรมเหล่านี้พุ่งขึ้นอย่างน่าตกใจประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดการเติบโตก็น่าประจับประทับใจนะครับ ถึง สิบห้า จุด โทษนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้แปลเป็นนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด ล้านล้านนะครับ ชิป ซึ่งมีส่วนรวมเป็น สองจุดห้า ล้านนะครับ ชิป แล้วก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นข้อมูลของ ของตัวของชิบะนะครับ อ่ะนะครับข่าวที่สองนะครับ เขาบอกว่าชิบะเนี่ยมีปลาวาฬอยู่เบื้องหลังนะครับ เพราะว่าเปิด เอ็น เอฟ ที Merch ร้านนะครับ ตัวนี้ ราคาชิบะก็ขึ้นเหนือประมาณ แปดพัน ที่ ศูนย์สี่ ตัว ศูนย์ห้า ตัวนะครับ หลังจากทีมงานเปิด คอลเลกชันสินค้า เอ็น เอฟ ที ในสัปดาห์นี้ จำนวนธุรกรรมของวาฬชิปเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ และเขาก็บอกว่าส่วนลดของมูลค่าเครือข่ายปริมาณธุรกรรมสำหรับชิปนะครับ ก็บ่งชี้ว่าอาจมีมากกว่านี้ด้วย ฉะนั้นราคาชิบะก็มีการเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ชายโตชิคุสมะนะครับ เป็นคนโพสต์เอาไว้ ก็ส่วนตัวเรื่องของ เอ็น เอฟ ที อันนี้นะครับ ผมคิดว่าข้อมูลนี้ไม่น่าหนักแน่นพอนะครับ ที่ทำให้วาฬเข้ามาซื้อชิบะ ผมว่าน่าจะเป็นโมเมนตัมของ Bitcoin มากกว่าความมั่นใจของตลาด ทำให้ มีการช้อนชิบะเพิ่มขึ้น แล้วก็เหรียญเหรียญที่ ที่ตกเป็น Security ก็ไปหลายเหรียญแล้วเนาะชิบะเป็นหนึ่งตัวที่รอดนะครับ ฉะนั้น ผมว่าชิบะเนี่ยก็คนอเมริกันก็เลยมีความมั่นใจนะครับ ในการเป็น เหรียญที่ซื้อเอาไว้ในพอร์ตนะครับ อันดับ สาม อันดับ สี่ อะไรของเขาอะนะครับ เพราะมันเป็นเหรียญเล็กอะเนาะ เหรียญตัวอื่นในอเมริกามันยังไม่ได้แข็งแรงนะ อย่าง PEPE กับ FLOKI นะครับ ยังไม่ได้แข็งแรงมากในเรื่องของชุมชน แล้วก็ในเรื่องของการเก็บรักษามูลค่าแล้วเรื่องของโปรเจกต์นะครับ ก็ FLOKI กับ PEPE ก็กำลังไต่ไปอยู่ตรงนั้นนั่นเอง มันก็มีข่าวต่อมานะครับของ Etherscan นะครับจำนวนประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด นะครับพันล้านก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับล้านชิปนะครับถูกโอนไปยัง Binance Wallet ในตอนนี้นะครับแล้วก็ มีการสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับฉะนั้นเขาบอกว่าข้อมูลจาก Etherscan นะครับเขาก็บอกในชั่วโมงกี่ชั่วโมงไม่ผ่านมาเนี่ย วาฬนิรนามได้โอนเหรียญ SHIBA INU นะครับเกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งถูกส่งไปยัง Binance เพื่อขายนะครับเมื่อราคาของชิปดิ่ง ลงแดงนะครับอย่างกระทันหันดูเหมือนว่าวาฬบางตัวเริ่มขายเหรียญมีมที่สะสมไว้นะครับขณะนี้บางตัว วาฬบางตัวก็มีการ เริ่มซื้อขึ้นนะครับในช่วงที่ยังเป็นขาลงอยู่นะคือราคายังไม่ไปถึงศูนย์สี่ตัวก็วาฬก็มีการซื้อ ซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นการสะสมนะครับบางตัวก็เริ่มซื้อมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงขาลงนะฉะนั้น ขายบน Binance นะครับซื้อบน โอ เค เอ็กซ์ ธุรกรรมทั้งหมดประมาณหกรายการนะครับและมีการค้นพบสี่รายการที่ส่งชิปมากกว่า ประมาณ แปดพัน ล้านเหรียญนะครับ ไปอย่าง Binance ซึ่งมีชิปเนี่ยจำนวน หนึ่ง อ่าประมาณ หนึ่งจุดแปด พันล้านเหรียญนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดห้า พันล้านแล้วก็ สิบแปดจุดหก ล้านนะครับและ สี่จุดหก พันล้าน SHIBA INU นะครับก็เป็นแต่ละกระเป๋านั่นเองนะครับโดยรวมก็ประมาณ เก้าพัน เก้าร้อย ล้านชิปนะครับถูกส่งไปยังกระดาน โอ เค เอ็กซ์ แล้วถอนออกมาอยู่ในกระเป๋าที่เป็น Cold Wallet นั่นเองหลังจากนั้นชิปนะครับก็มีการ โอนโอนเนาะนะครับ กระเป๋าก้อนมาหือมาเลยนะครับตรงนี้เราก็ซึ่งตอนนี้ชิบะจำนวนประมาณ สองจุดหก ล้านล้านเหรียญนะครับก่อนหน้านี้ชิปขนาดเล็กหลายรายการนะครับถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินนี้ด้วยรวมถึงธุรกรรมประมาณสามรายการมูลค่าประมาณ เจ็ดจุดแปด พันล้านชิปนะครับต่อรายการ นะครับ ฉะนั้นข้อมูล โดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการพบในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เจ้าก็ทำ Canner Crypto อีกนะครับ ก็เผชิญกับการเทขายครั้งใหญ่ นะครับ ในกระดานแลกเปลี่ยนนั่นเอง มาข่าวต่อมานะครับ เป็นเกี่ยวกับ Shiba Eternity นะครับ เป็นเกม บนมือถือนั่นเองนะครับ เป็นพวกเกมไพ่ วิลเลียมวอล์กเขาก็ได้ตอบนะครับ บน Twitter นั่นแหละนะครับ ว่าจะมี Eternity Tournament นะครับ ก็คือมีการแข่งขันตัวของเกมนี้แหละนะครับ โดย วิลเลียมวอล์กเป็นคนทวีตนะครับ แล้วก็ น่าจะมีการโพสต์บน shiba army dot co ด้วยนะครับ ก็มีการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ของฝั่งอเมริกานะ ปี สองพันยี่สิบสาม เวลาประมาณ เก้าโมงของบ้านเขานะครับ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะนะครับ ฉะนั้นเงินรางวัลก็ประมาณ สองพัน ดอลลาร์นะครับ สำหรับผู้ที่แข่งเราก็มีอันดับต้นๆที่เขาต้องการนะครับ เขาก็จะกำหนดมา แล้วผู้ชนะจะได้รับรางวัลมากถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์ในทำนองเดียวกันเนาะ รองชนะเลิศก็ได้รับ หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ในขณะที่รองชนะเลิศอันดับสองก็จะได้รับ สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ นะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ของ Shiba Realm Tech Discord นั่นเองนะครับ ก็เป็นการเล่นเกมแล้วก็ลงทะเบียนสำหรับการแข่งขันนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับของวิลเลียมวอล์กเนาะ เขาได้นำเสนอตรงนี้ไว้นะครับ ข่าวต่อมาเป็น FUD นะครับ เนื่องจากมีคนปล่อยข่าว FUD ว่าชายโตชิคุซามะเนี่ยออกจากงานนะครับ เมื่อมีการเสร็จสิ้นโปรเจกต์นะครับ อันนี้เขาก็เป็น FUD นะ โดยคนที่เอามาเอามาตอบกระทู้ตรงนี้นะครับ ของ FUD เนี่ยก็คือคุณลูซี่นั่นเองนะครับ หรือลูซี่ใน ในบนทวิตเตอร์นะครับ ว่าชายโตชิคุซามะเนี่ย จะลาออกนะครับ เมื่อโปรเจกต์เสร็จอ่ะนะครับ เขาก็มีการโพสต์ไว้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ข่าวต่อมานะครับ ก็เป็นข่าวของ Rock and Vodka นะ ผมก็อาจจะสะกดไม่ถูกนะครับ ก็เป็นการทวิตร่วมมือกัน นะครับ ของชิป แล้วก็ มีการโพสต์เอาไว้นะครับ เป็นรูปภาพคล้ายๆกับ อ่า รูปหนึ่งเป็น Rock Vodka and Vodka นะครับ เป็นรูปชิบะ แล้วก็มีปีกนะ นะครับ แล้วก็ Rock in Vodka ก็จะเป็นรูปโล่อะไรด้วยนะครับ ลูซี่ก็โพสต์เอาไว้นะครับ เหมือนกับเป็น เป็นการกล่าวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ว่าความร่วมมือนี้จะออกมาเป็นโปรเจกต์อะไร โอเคครับ แล้วก็อีกข่าวนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับชิบะเรียมเนาะ เนื่องจากตอนนี้นะครับ ก็มีการพูดถึงว่าชิบะเรียมเนี่ยจะเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมก็ไม่รู้ว่าเหมาะหรือเปล่านะ และผมก็คิดว่าในช่วงนี้ คือเป็นช่วงที่ดีที่สุดถ้าเกิดจะทำการเปิดนะ นะครับ อีกทีก็คือปลายปีเลยนะครับ รอว่าเมื่อไหร่เฟด หรือ Federal Reserve นะครับ จะทำการ ลดอัตราดอกเบี้ยอีกที ซึ่ง การพูดของพาเวลมันก็ไม่ได้ชัวร์อะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บอกจะขึ้นอีกสองครั้งนะครับ ในเดือนกรกฎาคมแล้วก็กันยายนเนาะ เราก็จะจบ มันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดในเดือนกรกฎาคมก็ดีที่สุดแล้วนะครับ ฉะนั้นทางชัยโตชิคุสมะนะครับ ก็ได้กล่าวชื่นชม Unification Foundation นะครับ ก็จะบอกคุณสมบัติอะไรของชิบะเรียมทั้งการปรับชิปชิปคออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือตัวของ Basic Basic Chip Core นะครับ ก็จะตรวจความ ถูกต้องนะครับของการสะสมแบบดิจิตอลโดยใช้ชิป เอ็น เอฟ ซี นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุสมะได้แนบรูปภาพกับ blog post นะครับ โดยผลิตภัณฑ์นะครับ อะไรพวกนี้ของระบบนิเวศของ SHIBA INU นะ ก็ ผลิตภัณฑ์ก็มีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นชิปบะเรียม ชิบะคอลส์นะครับ แล้วก็ชิบะฮับนะครับ ชิโบชินะครับ เวลี่เฟน ชิบะสวอป ชิบะอินฟินิตี้ ชิป The Metaverse Bat นะครับ I แล้วก็ ไอเดีย ดอท เอ ไอ แล้วก็ Unification นะครับ เขาก็บอกไว้ประมาณนี้นะครับ เห็นแล้วนะครับว่าช่วงนี้เขาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับ เป็นการพูดถึงชิบะเรียมมากกว่านะครับ ให้คนยังระลึกถึงชิบะเรียมอยู่นั่นแหละนะครับ ก็เป็นการพูดย้ำมากกว่านะครับ เพื่อจะทำให้เราไม่ลืมนะว่าชิบะเรียมน่าจะออกมาเร็วๆนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดทำในเดือน เดือนนี้ผมก็ว่าโอเคแหละ น่าจะได้ผลพอสมควรนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้นะครับ เราก็ไปอีกข่าวเป็นข่าวของ PEPE เนื่องจากข่าวของเหรียญมีมวันนี้ไม่ได้เยอะนะครับ ที่จะแยกพอเป็นสองคอนเทนต์ได้ นะครับ เอาแหละนะครับ ราคาของ PEPE ก็ทะยานขึ้นในขณะที่ บี ที ซี Blue นะครับ Bull Run นะครับ แล้วก็พยายามที่จะต้าน สามหมื่น ต่อไปให้ได้นะครับ ก็ติดอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นั่นแหละ ไปไม่ได้สักที แต่ก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่ามันก็มีโอกาสอยู่นะครับที่จะผ่าน นะ เพราะว่า PEPE ก็ขึ้นตาม บี ที ซี แล้วก็ย่อตาม บี ที ซี แหละ อาจจะย่อแรงตามความเป็นเหรียญมีมานะ แต่มันก็ขึ้นไปต่อนะครับ ฉะนั้นโดยทั่วไปตอนนี้ก็ ก็โอเคดีนะครับ เราก็เห็นแล้วว่า อ่า PEPE เขากำลังจะไปต่อนะครับ เรามาดูตรงนี้ด้วยกันนะครับ เป็นข่าวของ PEPE อีกข่าวหนึ่ง นะครับ นักวิเคราะห์นะครับ เขาก็ได้ทำการเปรียบเทียบ PEPE กับ Dogecoin นะครับ หวังผู้ชนะในระยะยาวนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย นะครับ ต้องบอกเลยว่า อ่า ถ้าเกิดพูดถึงในระยะยาวเนี่ย มัน มีการอ้างอิงได้หลายอย่างเนาะ นะครับ เพราะว่า PEPE ตอนนี้มันเป็นเหรียญใหม่เนาะ มันยังไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับ ที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับ Dogecoin ได้ แต่เรามาดูฝั่งของ ของมิลนะครับ PEPE หรือมิล ดัชเชอร์นะครับ เปรียบเทียบเหรียญมีมทั้งสองเหรียญนะครับ ว่าเหรียญไหนดีกว่ากัน ฉะนั้นการเปรียบเทียบ Doge กับ PEPE นะครับ ตามมิล PEPE เขาก็มีหัวข้อในการเปรียบเทียบนะครับว่า อ่า PEPE เนี่ยมีข้อเปรียบเทียบที่เหนือกว่า Dogecoin ในระยะยาวนะครับ เขาอ้างอิงถึงคลื่นใต้น้ำด้วยนะครับ ในเรื่องของแรงซื้อเนาะนะครับ PEPE ก็อยู่ใต้น้ำนะครับจำนวนน้อยกว่าผู้ถือ Doge นะ นะครับ ตอนนี้ก็คือว่ามีคนถือถือน้อยกว่า Doge ซึ่งหมายความว่า PEPE จะมีแรง ขายเนี่ยลดลงเนื่องจากราคาสูงขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับ อันนี้คือเขาพูดถึงราคาแหละ นะครับ ว่า PEPE มีโอกาสเติบโตได้สูง อันนั้นใช่นะครับ แน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดจะไปเปรียบเทียบกับ Doge เนี่ยนะครับ ซึ่ง Doge เนี่ยมันเป็น proof of work อะนะครับ แล้วก็ อ่ามันเป็น เหรียญที่ ในอนาคตยังมีมูลค่าอยู่นะครับ ถ้าเกิดยังเป็น proof of work อยู่ นะครับ คือมันต้องใช้ในการขุดเพื่อจะ เพิ่มเหรียญและความต้องการของเหรียญเนาะ แต่ PEPE ก็มีเหรียญที่จำนวนจำกัดแล้วยังเป็นโทเก้นด้วย มันไม่เหมือนกับ Doge นะครับ ที่เป็น coin นะครับ ฉะนั้น PEPE เนี่ยถ้าเกิดพูดนะ เขาก็พยายามที่จะเปรียบเทียบเรื่องของ เรื่องของราคานะครับ เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะซับซ้อนอะไรมากนะครับ โดยทั่วไปก็น่าจะประมาณนี้แหละ เพราะว่า PEPE เป็น เป็นเหรียญมีมเก่าๆธรรมดาจริงๆนะครับ จะไปสู้กับ Doge ก็ลำบากนะเนาะ ต้องดูโปรเจกต์ระยะยาวให้มันเหมือนชิบะนะ นะครับ ที่จะขึ้นไปสู้แบบนั้นได้นะครับ ก็ต้องต้องใช้เวลานะครับ ในการระเบิดราคาของ PEPE สักครั้งหนึ่งที่ไปให้เท่ากับชิบะนะ ก็น่าจะได้เห็นความคืบหน้าอะไรของโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ละ ในส่วนอื่นๆก็ว่ากันนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มนะครับ PEPE ชิบะ Dogecoin นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า SHIB PEPE และเหรียญมีมตัวอื่นๆ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
สำหรับแคมเปญนะครับ พี เอ็น แอล ก็เป็นแคมเปญของการเทรดฟิวเจอร์นะครับ ท่านใดสนใจในการร่วมทีมกับ Coin New Moon นะครับ ก็จะรับแค่ ยี่สิบ คนแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุดถึง สองพัน ยู เอส ดี ที เลย ก็แค่เข้าร่วมแคมเปญด้วยกัน เข้ามาคุยนะครับ ใต้ลิงก์นี้นะครับ ที่ ไลน์กลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP นะครับ เราก็ติดตามด้วยกันนะครับ เราก็ร่วมสนุกด้วยกัน